สวัสดีครับผมเป็นเลยครับผมวันนี้ซ่อมพัดลมอีกแล้วครับผม ตั้งแต่รัฐบาลเพิ่นให้อยู่บ้านครับพัดลมต้องทำงานหนักหลายครับมันพังเลยครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าหมุนหมดครับผม ทดลองครับผม พัดลมหมุนช้าครับผมเกียร์หนึ่ง แทบจะบ่ขยับเลยครับเกียร์หนึ่งครับผม เกียร์สองครับ เร็วนิดนึงครับ เกียร์สามครับไปอยู่เลยครับวันนี้ ฝืดครับ นี่เกียร์สามครับ เกียร์สามครับผม นี่เกียร์หนึ่งครับ พัดลมหมุนครับต้องมาเบิ่งดู จับเบิ่งแล้วมันบ่ลื่นครับ มันมีแห้งครับบ่ลื่นเลย เดี๋ยวผมจะดูข้างในครับผม เอาแกะดูข้างในครับ มันไม่ลื่น เดี๋ยวพัดลมก่อนครับ พัดลมทำงานหนักครับทุกวันนี้ครับอยู่บ้านทั้งวันเลยครับ อาทิตย์นี้ซ่อมพัดลมไปแล้วประมาณ10ตัวครับ ช่างบ้านๆครับ ไม่ใช่ช่างอาชีพ เพื่อนบ้านมันน้ำไม่ซ่อมกับซ่อมครับ ตัวนี้ซ่อมกับตัวเองครับผม ซ่อมเบื้องต้นครับผม ก่อนจะเอาถิ่มครับซ่อมบ่ได้กับถิ่มครับผม เพราะมันบ่ได้ถิ่มเพราะว่ามันน่าจะได้อยู่ส่วนมาก จะเอาถิ่มกันครับส่วนมากครับผม แต่มันหมุนก็คือโค้งๆก็เอาถิ่มนะครับ นี่มันสอนวิธีการ ง่ายๆครับ วิธีการสอนง่ายๆ แต่ของห้างเขาก็ซื้อถูกครับทุกมื้อนี้ครับตัวละ10 บาทแต่ก่อนตัวละ20 บาท เขาขายของเก่าตัวละ10 บาทครับ แต่ไฟมันของมันก็มีโอกาสครับผม เนาะไฟมันติดเลยจุดไฟก่อน มันมีเครื่องมือก็เจ้าครับแคมเครื่องมิเตอร์บ่มีหรอกครับผม ไม่ใช่ช่างครับผมไม่ใช่ช่างมืออาชีพ อันนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วครับนี่เปลี่ยนมาใหม่แล้ว แล้วเป็นเพราะอันนี้ หรือเปล่าแต่มันฝืดครับผม มันฝืด ใบพัดมันฝืดครับผม มันฝืดมันฝืด ปัญหาคือมันฝืดครับ จะทุนหรือเปล่า หรือเราต้องใช้อันนี้ครับผมซื้อมาใหม่ครับยี่ห้อใหม่ โพลีกอน น้ำมันอเนกประสงค์แมนมันได้อ่านถูกมั้ยนี่ครับ ยี่ห้อใหม่ครับซื้อมาเมื่อกี้นี่ครับร้อยเดียวครับ ตรงนี้ครับ มันบ่ลื่นครับมันหมุน มันบ่หมุนเลยครับเนี่ย บ่หมุนเลยครับ นี่เสียงดังเลยครับนะ เสียงดังครับผม นะครับผม บ่หมุนเลยครับหมุนค่อยๆครับหมุนค่อยๆเกียร์สองเกียร์สาม เสียงดังครับ เสียงก็ยังพัดลมก็ยัง ห่อนี่ครับ เกียร์หนึ่งครับ บ่มีแห้งครับลองใช้น้ำยาสีด้วยครับผม นี่คือการซ่อมขั้นแรกครับผมขั้นแรก ขั้นต่อไปถึงจะ มั่งครับ เอาตัวนี้พอผ่านก็ถึงจะมั่งครับ ลองบ่ครับผมว่ามันเป็นเพราะอันนี้แหละผมว่า ฉีดเข้าไปเลย ลองเลยครับคล่องเลยแบบนี้ คล่องเลยครับ มันจะเป็นเพราะอันนี้ไหม ก่อนจะ คล่องเลยครับมิดเลยเสียงหมดเลย ติดจะไปในทุนมันครับตอนแรกผมว่าจะเปลี่ยนทุนมัน เปลี่ยนทุนแล้วก็เปลี่ยนอันนี้ครับนี่ผมว่าจะเปลี่ยนอันนี้มัน มีไฟไหมนี่มีไฟด้วยนะนี่ไฟมาด้วย ไฟเขาครับผมมีไฟด้วย มีไฟด้วยมีไฟด้วยไฟแลน ว่าจะเปลี่ยนอันนี้ครับแต่ว่า ลองเบิ่งก่อนครับมันหมุนบอ เนี่ยมันคล่องเลยครับนี่แค่ฉีดน้ำมันครับผม ฉีดน้ำมันครับผมแค่ฉีดน้ำมัน คล่องเลยครับเนี่ย หมุนติ้วเลยเกียร์หนึ่งเลยครับเนี่ย เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง มิดเลยครับ โอ้ยสุดยอดครับน้ำมันอันนี้ผสมนะครับ คือติดบ้านไปบ่ผิดหวังครับ มิดเลยครับ คล่องคล่องคล่องเดี๋ยวลองใส่ใบครับ ใส่ใบเลย หมุนไหม คล่องคล่องของก็ไร้ครับ เก็บจะมั่งครับผมว่าจะมั่งเอาเลยครับ ว่าจะแกะเอาเลยครับแต่ว่า ลองมือก่อนครับ ตอนแรกผมว่าจะไปเปลี่ยนในนี่แหละ capacitor มันนะครับ cap มันนี่ครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนมาแล้วรอบนึงแล้ว ผมเปลี่ยนมารอบนึงแล้ว มันก็โอเคอยู่แต่ว่า อันนี้มันฝืดครับ เปลี่ยนหนึ่งครับ ไอ้ มันเป็นเส้นผมบังตาพี่น้องเส้นผมบังตาจริงๆด้วย เปลี่ยนหนึ่งครับยางแห้งครับ คล่องเลยครับ เกียร์หนึ่งครับ เกียร์สองครับ ลงครับ เกียร์สามครับโอ้โหจวดเลยครับ บ่ต้องทำอย่างมากมายแล้วครับ ผ่านแล้วครับ ของเดียวในเรื่อง บ่ต้องไปเปลี่ยนนั่งไม่ครับ ของเดียวได้เรื่องครับของเดียวได้เรื่อง ถ้าบ่ทดลองเบิ่งครับปกตินี่ต้องติดทิ้งนะครับส่วนมากอยู่ ในบ้านเช่านะครับ ทิ้งหมดแล้วครับ ไปสั่งเพิ่นก็สิ หาสั่งเพิ่นก็จะหาแต่แนวเปลี่ยนให้แล้วครับไปหาสั่งหาแต่แนวเปลี่ยนให้แล้ว จึงได้ตังค์ คล่องเลยครับคล่องเลย หมุนติ้วๆเลยปิดไมค์ปิดไมค์ คล่องเลยครับเนี่ยเกียร์หนึ่งได้ครับเนี่ย โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมใช้ได้ นี่ครับผ่านครับผ่าน สวัสดีครับ